ต้องเรียนรู้มันนะครับสำหรับ4เก่งที่มันมีความจำเป็นสำหรับผู้รับเหมามากคลิปที่แล้วนะครับ4เก่งที่ผมให้ไปก็เก่งแรกก็คือเก่งคน เก่งคนนี้ผมยกตัวอย่างเล่าปี่ให้ดูนะครับว่าเล่าปี่เนี่ยรบไม่เก่งแต่มี คนเก่งๆมาซูฮกไข่นะครับทำไมคนเก่งๆถึงมาซูฮกไข่กับเล่าปี่นะครับผมเรียกวิชานี้ว่าวิชา เล่าปี่ซึ่งเป็นวิชาสำหรับการเก่งคนนะครับ เก่งที่สองก็คือเก่งเงิน เก่งเงินเนี่ยผมยกตัวอย่างพี่ทองมาโตวิจิตรพงษ์พันธ์นะครับเจ้าของค่ายพฤกษา ซึ่งแกก็เริ่มต้นจากการเป็นผู้รับเหมาเนี่ยนะครับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนี่แหละแล้วก็เก็บเงินได้ก้อนนึงแล้วก็ใช้เงินต่อเงิน จนปัจจุบันนี้พฤกษามีมูลค่าเป็นหลักหมื่นล้านแล้วนะครับ พี่ทองมาก็เป็นไอดอลผมนะครับ เก่งที่เราจะมาต่อกันอีก2เก่งวันนี้ก็คือ เก่งหางานหรือเก่งงานนั่นแหละครับ เก่งหางาน ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของการหางานเนี่ย จะมุ่งไปทางด้านออนไลน์มากกว่านะครับ ซึ่งออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่2หัวข้อ2เรื่องที่เราสำหรับผู้รับเหมาจะต้องเรียนรู้หัวข้อแรกก็คือ Google จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผู้รับเหมาเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือในการหางาน ปัจจุบันเนี่ยออนไลน์มีผลมากเลยนะครับถ้าใครไม่ทำการตลาดออนไลน์เนี่ย สักระยะหนึ่ง คนอื่นที่เขาทำเขาก็จะดึงงานแย่งงานของคุณไปหมดนะครับ แล้วจะเรียนรู้ยังไงจากประสบการณ์ที่ผม อยู่ในวงการก่อสร้างมาเนี่ย ผมใช้เครื่องมือออนไลน์เป็นหลักนะครับในการหางานเดี๋ยวผมจะเปิด AdWords ของผมให้ดูว่าผมใช้งบไปเท่าไหร่ในการ อันนี้นะครับเห็นไหม อันนี้เป็น AdWords ของผมนะครับเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด 306K 306K ใส่ศูนย์ไปอีก3ตัวก็ 300,000 กว่าบาทนะครับตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้งบไป 300,000 กว่าบาทในการที่จะโปรโมทธุรกิจของผมนะครับ ก็ลองคิดดูว่าใช้งบโปรโมทไป 300,000 นะคิดว่าเงินจะเข้ามา มูลค่างานจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับ เฉพาะปีนี้ไตรมาสแรกนะครับก็เข้ามาเกือบ30 ล้านแล้วนะครับเฉพาะปีนี้ แค่2เดือนแรกนะครับ2เดือนแรกเข้ามาเกือบ30 ล้านแล้ว อันนี้คือยกตัวอย่าง ประสบการณ์จริงที่จะมาสอนในเพจนี่แหละ ก็กดติดตามเดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังว่าการใช้เครื่องมือออนไลน์เนี่ยมันทำยังไงในการหางาน ไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องไปวิ่งหาใครเดี๋ยวลูกค้าก็โทรหาเราเองทุกวันนะครับถ้าเราใช้เครื่องมือเป็น จำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้รับเหมา แล้วเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องมือออนไลน์ก็คือ Facebook จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผู้รับเหมาเราเนี่ยจะต้องใช้ Facebook ในการหางานนะครับจำเป็นมากๆนะครับเดี๋ยวมาเรียนรู้กันว่าการใช้เครื่องไม้เครื่องมือออนไลน์ในการประกอบอาชีพเนี่ยมันเป็นยังไงเราไม่ได้เล่น Facebook เพื่อสนุกนะครับเราเล่นเพื่อหางานแต่มันมีศาสตร์ของมันนะครับมันมีวิธีสอนมันมีวิธีที่จะเรียนรู้มันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับมันจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้ เก่งต่อไปเก่งต่อไปสามเก่งไปแล้วนะครับเก่งคน เก่งเงินเก่งหางาน เก่งสุดท้ายก็คือเก่งตนนะครับเก่งตัวเองนั่นแหละ เก่งตัวเองตัวเองประกอบอาชีพอะไรอยู่รับเหมาทำอะไรอยู่เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่คุณจะต้องรู้ลึกรู้จริง แล้วก็แก้ปัญหาได้จริง ในงานที่คุณทำอยู่ คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติในงานอยู่เช่นคุณรับเหมาทำกระจกอลูมิเนียมคุณก็ต้องรู้จักวิธีการติดตั้งวิธีการแก้ปัญหาทั้งหมดเลย คุณรับเป็นผู้รับเหมาทำฝ้าเพดานอยู่คุณก็ต้องแก้ปัญหาหน้างานได้ พวกนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ เก่งตนเนี่ยก็คือรู้ด้วยว่าตัวเองมี ขีดจำกัดแค่ไหนมีลูกน้องกี่คนรับงานได้เท่าไหร่ พวกนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ตนซึ่งผมเองก็จะมา guideline ให้ว่าในแต่ละสาขาวิชาชีพในสาขาที่รับเหมาเนี่ยในแต่ละงานเนี่ยในภาคปฏิบัติจริงมันเขาทำกันยังไง ถ้าคนน้อยเราจะทำยังไงงานใหญ่ๆถึงจะเสร็จ ถ้าคนเยอะเราจะกระจายคนยังไงนะครับให้ไปทำงานอะไรยังไงถ้าเกิดว่างานล้นมือเราจะทำยังไง